รวมเลขเด็ดเลขมาแรงทั่วไทยงวด 17 มกราคม 2568 สรุปเลขเด็ดเลขมาแรงจากทั่วไทย รวมเลขจากทุกสำนักเลขเซียนหวยเลขคำชะโนดงวด 17 มกราคม 2568 1 ในหลวงพระราชินีเสด็จไปถวายสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ณวัดพระสิงห์และวัดเจดีย์หลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ตีเลข 174 744 904 410 วันที่ 5 มกราคม 2568 เวลา 17:44 น.เลขทะเบียนรถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปถวายสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นพระมหาธาตุประจำปีพระบรมราชสมภพปีนักษัตริย์มะโรงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีสมโภชพระอัฏฐารสและพระอัครสาวกกับทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในยอดฉัตรทองคำมีราษฎรจำนวนมากต่างพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเมื่อชมพระบารมีด้วยความจงรักภักดีและระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านมีการฟ้อนรำเพลงพื้นเมืองถวายการต้อนรับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งหมายเลขข้างเครื่องบิน 90410 และเลขทะเบียนรถยนต์พระที่นั่งรยล3 2เลขเด็ดทะเบียนรถหลวงปู่ศิลาเลขมงคลลุ้นหวยงวด 17 มกราคม 68 2 เลข 885 หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเกจิชื่อดังมากที่สุดในประเทศตอนนี้ได้เดินทางด้วยรถยนต์ชาวบ้านแห่ส่องเลขเด็ดทะเบียนรถเห็นเป็นเลข 88 เคลื่อนรูปหล่อหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ข้อหวยแห่ส่องเลขเด็ด3ตัวเน้นๆเป็นเลข 885 บรรดาศิษย์ของหลวงปู่ศิลาได้นำเลขเด็ดนี้ไปเสี่ยงโชคในงวด 17 มกราคม 68 3 วัดธรรมกายจัดธรรมยาตราปีที่ 13 ต้อนรับพระ 1,141 รูปเสริมสิริมงคลรับปี 68 ลุ้นเลข 131441 หลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้เมตตาเดินนำคณะพระธรรมยาตราจำนวน 1,141 รูปในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนี พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน 7 ปี ปีที่ 13 เป็นปฐมฤกษ์ณวัดพระธรรมกาย สถานที่ขยายวิชาธรรมกายอนุสรณ์สถานลำดับที่ 7โดยเริ่มออกเดินจากมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีประตูฝั่งตะวันออกเลี้ยวขวาผ่านอาคาร DMC ถึงแยกชพส.เลี้ยวขวาเลียบสระมหาเศรษฐีทะเลบุญผ่านหน้ามหาวิหารพระมงคลเทพมุนีฝั่งทิศใต้มุ่งหน้าไปจนถึงถนนเส้นธรรมชัยแล้วก็เลี้ยวขวาไปยังจุดหมายปลายทางณพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยมีพุทธศาสนิกชนครูนักเรียนเด็กดีวีสตาร์รวมถึงชาวต่างชาติที่ร่วมถวายการต้อนรับด้วยการโรยกลีบดอกไม้ตลอดทางรวมระยะทาง 6.95 กิโลเมตรเป็นการสร้างบุญเสริมสิริมงคลต้อนรับศักราชใหม่ปี 2568 ขอพรเจ้าพ่อเขาใหญ่รับเลขเด็ดเผยเลข 250063 บรรยากาศการท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พบว่าบริเวณทางขึ้นเนินหอมตำบลเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรีมีผู้มากราบไหว้ขอพรปีใหม่จากศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นักท่องเที่ยวที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ศาลเจ้าพ่อเขาเขียวประชาชนจำนวนมากที่พาดอกไม้พวงมาลัยดอกไม้สดดอกไม้ธูปเทียนผลไม้เครื่องบวงสรวงมาทั้งแก้บนกราบขอพรขอโชคลาภโดยเฉพาะเลขเด็ดกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวันท่ามกลางควันธูปที่ตลบอบอวนพบผู้มาขอโชคขอลาภได้เลขเด็ดเป็นเลข250063 ก็จะนำไปเสี่ยงโชคในงวด 17 มกราคม 68 กันต่อไป 5. ประชาชนหลั่งไหลทำบุญขอโชคลาภปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดปทุมบูชาได้เลขเด็ด 410799 ที่จังหวัดปราจีนบุรีบรรยากาศที่วัดประทุมบูชาในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 68 ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศได้หลั่งไหลมาทำบุญไหว้พระถวายสังฆทานขอพรปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลและใกล้กับวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประชาชนก็เลยมาขอโชคลาภเลขเด็ดจากปู่ท้าวเวสสุวรรณเพื่อรับโชคกันต้นปี 68พบว่ามีการนำดอกไม้แดงธูปเทียนน้ำแดงมากมายมีการจุดธูปเสี่ยงทายเสี่ยงเซียมซีจับลูกปิงปองตีระฆังเสี่ยงทายขอพรขอโชคขอลาภให้โชคดีรับปีใหม่ทางวัดก็มีการจัดโรงทานบริการอาหารฟรีให้กับผู้มาทำบุญทุกคนโดยนางมีนาอินแก้ววัย 61 ปีที่มาจากอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีบอกว่าหมอดูบอกว่าอายุ 61 มีดวงถูกหวยวันนี้ก็เลยมาขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณขอรางวัลที่ 1 ได้เลข652 ก็จะนำน้ำแดงและพวงมาลัยมาถวายขณะสองสาวโรงงานที่เดินทางมาจากตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีก็บอกว่าเรามาขอพรปีใหม่กันและก็ขอเลขเด็ดได้เลข 410 และ 799 รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังงวด 17 มกราคม 2568 เลขมาแรงงวด 17 มกราคม 2568 เลขจากเซียนหวยหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นจากดุยพรัน เจ๊ฟองเบียร์ เลขลุงตู่ เลขดารา เลขนางงาม เลขแม่น้ำหนึ่ง สรุปรวมไว้ที่นี่แล้ว 1 แม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ดงวดนี้ 17 มกราคม 68 ก็เชื่อว่าบรรดาคอหวยเซียนตัวเลขหลายคนกำลังเสาะแสวงหาเลขเด็ดงวดนี้ งวดนี้เจ้าแม่ใบ้หวยอย่างพิรดาบุญนี้บารมีปู่หรือแม่น้ำหนึ่งล่าสุดออกมาให้แนวทางตรงๆในวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 68 เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง 17 มกราคม 68 หวยออกวันครูตรงกับวันศุกร์เด่น 64 ฟัน 6 เลข 2 ตัว 64 60 65 40 45 05 เลขพิเศษ 6405 เลข 3 ตัว 640 405 065 2 เลขเด็ดดุยพรันงวด 17 มกราคม 68 เลขเด็ดดุยพรันงวด 17 มกราคม 68 ให้แนวทางรัฐบาลไทยเลขชุด 2 ตัว 3 ตัวตรงแบบเน้นๆ มีการออกมาโพสต์แนวทางรัฐบาลไทยล่าสุดเพจหวยดุยพรันมาเร็วกว่าใคร คอหวยไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน แนวทางของดุยพรันมีเลขคือ 2 ตัว 87 97 37 39 และเลขเบิ้ล 11 เลขตารางหวยงวด 17 มกราคม 2568 2 เลขตารางหวยงวด 17 มกราคม 2568 ต้องห้ามพลาด เลขตารางหวยจากอาจารย์ดังงวดนี้มีเลขอะไรบ้างไปดูกันได้เลยสำหรับเลขตารางหวยอาจารย์ดังในงวดนี้ได้แก่ 5 6 1 4 0 8 สามารถนำไปตีเลขจับคู่เลขเพื่อใช้เป็นเลขเด็ดงวด 17 มกราคม 68 กันได้เลย สามารถติดตามเลขเด็ดจากทั่วไทยในงวดนี้ สามารถดูเลขได้ที่เลขเด็ดเลขดังกับ INN Lottery สถิติหวยย้อนหลัง 10 ปีงวด 17 มกราคม 68 มาแล้วสถิติหวยเลขที่เคยออกในงวด 17 มกราคมย้อนหลัง 10 ปีของสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นแนวทางเลขเด็ดสำหรับคอหวยงวด 17 มกราคม 2568 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 รางวัลที่ 1 880159 เลขท้าย 2 ตัว 92 เลขหน้า 3 ตัว 731 786 เลขท้าย 3 ตัว 529 119 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม ปี 2564 รางวัลที่ 1 384 395 เลขท้าย 2 ตัว 15 เลขหน้า 3 ตัว 367 653 เลขท้าย 3 ตัว 566 878 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2563 รางวัลที่ 1 491 774 เลขท้าย 2 ตัว 68 เลขหน้า 3 ตัว 004 132 เลขท้าย 3 ตัว 379 595 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2562 รางวัลที่ 1 197079 เลขท้าย 2 ตัว 65 เลขหน้า 3 ตัว 206 412 เลขท้าย 3 ตัว 127 660 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2561 รางวัลที่ 1 3823 เลขท้าย 2 ตัว 50 เลขหน้า 3 ตัว 624 799 เลขท้าย 3 ตัว 236 397 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2560 รางวัลที่ 1 145 157 เลขท้าย 2 ตัว 25 เลขหน้า 3 ตัว 511 663 เลขท้าย 3 ตัว 516 836 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2559 รางวัลที่ 1 304 371 เลขท้าย 2 ตัว 50 เลขหน้า 3 ตัว 031 532 เลขท้าย 3 ตัว 743 786 งวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2558 รางวัลที่ 1 244 351 เลขท้าย 2 ตัว 74 เลขท้าย 3 ตัว 068 398 595 877 งวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2557 รางวัลที่ 1 306902 เลขท้าย 2 ตัว 52 เลขท้าย 3 ตัว 077 149 242 510 งวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2556 รางวัลที่ 1 820981 เลขท้าย 2 ตัว 08 เลขท้าย 3 ตัว 196 334 374 555 สถิติหวยงวด 17 มกราคมย้อนหลัง 10 ปี เลขที่ออกซ้ำคือเลขท้าย 2 ตัว 50